สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นครนายกนะครับ กับออกมาแคมปิ้งครั้งแรก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่ไหนนะ ลานกลางเต็นท์ยายเภา ที่จังหวัดนครนายกนะฮะ มาถึงตั้งแต่บ่ายสอง ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ร้อนมากฮะ เธอเป็นไง ร้อนไหม
ร้อน ใครที่มากางเต็นท์นะ กางเสร็จแล้วมันก็ดีหรอกแต่แต่ก่อนที่จะดีอ่ะ มันร้อนเลย <coughs>
เรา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 ช่วยอะไรบ้างวันนี้
กางเต็นท์ กับ อารมณ์เสียใจ มันไม่ทำการบ้านก่อนมา
เป็นยังไง มั่วอะไรใช่ไหม
มั่ว ใครมา ต้องศึกษาการกางเต็นท์มาก่อน
อืม วันนี้พกอะไรมาบ้าง
อืม เต็ม มิวเอ็กคือเต็ม แน่นๆเลย พกมาทุกอย่าง
อ่า วันนี้คิดไว้กี่เมนูเนี่ยที่วันเนี้ยที่จะทำกี่เมนู
หมูกระทะ
อืม
ปลาทู
อืม
ทอด
อ่ะ อะไรต่อ
ส้มตำ
ส้มตำนะ
แล้วก็เอาอาหารตัวเองมาด้วยแกงหน่อไม้
อืม วันนี้รังสรรค์เต็มที่เลยนะ
เต็มที่
กลิ่นนี่รบกวนเพื่อนบ้านไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยเพื่อนบ้านเรา
ก็ เพื่อนบ้านก็ต้องทำใจอ่ะ ของมันอร่อยอะครับพี่น้องครับ
อืม
อร่อยตั้งแต่ส้มตำแล้วครับ บอกไว้เลย เป็นนั่งข้างต้องมาขออ่ะรอดูเลยบ๊ายบายเดี๋ยวไปเล่นน้ำให้น้ำควายวิ่ง ไม่ใช่ควาย น้ำขี้วัว
อืม <laughs> นี่ก็ออกมากางเต็นท์กันครั้งแรกนะครับ ร้อนใช้ได้เลยครับกลางวัน ดีนะฝนไม่ตก เดี๋ยวกลางคืนจะเป็นยังไงต้องรอดูว่ามันมันจะร้อนหรือมันจะหนาว จะอบอ้าวแค่ไหน นี่ก็พกตัวช่วยมาครับ พัดลม น้องแดงของเรา
<laughs> แต่นั้นเขาร้อนหรอก
คนอื่นแล้ว ร้อนใช้ได้นะครับ เดี๋ยวออกไปพาไปเดินเล่นก่อน
กระโปรงขาวเฮ้ย
โอ้โห บรรยากาศดีนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยายเภานะครับ เรามากางเต็นท์กันครั้งแรกดูเต็นท์เราก่อน เห็นไหมวะ เห็นไหม
เห็นเห็น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โคแมน
โคแมน โคแมนทั้งชุด เขาเรียกอะไรนะ มี tarp มีเต็นท์ ครบเซตนะ อันนี้ยังไม่รู้นะว่าครบเซตของนางอ่ะ มันเท่าไหร่นะ มีเต็นท์ มี tarp มี โอ้ เก้าอี้ โต๊ะ โอ้ ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นางบอกว่าขอไม่บอกราคาละกัน นางว่างี้ ไม่รู้เท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะ เยอะอยู่อะ มันชอบซื้อของเล่นอะไรที่แบบ <sighs> อ่า ข้างหลัง อุ๊ย ย้อนแสงละ
ถ่ายไม่ได้ตรงเนี้ย
ก็จะมีลำธาร ดีนะ เวลาตอนเรามาใช่ป่ะ มันก็จะร้อน พอร้อนปุ๊บอะ พอเล่นน้ำอะ มันก็โอเคอยู่ เธอน้ำลึกไหม
โอ้เรื่องอยู่
ก็น่าจะลึกอยู่เพราะเมื่อกี้ เนี่ยตรงเนี้ย <coughs> ตรงเนี้ยเห็น เห็น เห็นวัว วัวมันก็จะ ตรงเนี้ยแหละ มันก็จะเดินต้องแต้งต้องแต้งว่ายน้ำข้ามมา ก็ไปนู่น แล้วก็มิดคอมันอยู่นะ วัวตัวเบลเลอร์อะเธอ มันก็เห็นแต่คอมันนะ น่าจะลึกอยู่ เราก็จะมาเล่นน้ำขี้วัวกันนะคะ แต่ว่ามัน มันไหลตลอดอยู่นะ น้ำอ่ะ ก็น่าเล่นอยู่ ก็สงบดีค่ะ คนก็ อันนี้ก็คนก็ไหลเต็นท์นะ ที่ก็ดีค่ะ
พาเดินทัวร์เนี่ยพาเดินทัวร์ เดินทัวร์ไปฝั่งนู้นน่ะ
อืม
นะเดินทัวร์ไปฝั่งนู้นซ้ายขวาขวา
นี่เต็นท์เรา เป็นไง เต็นท์เรา สุดยอดละ โอ้ แต่ละลองตังแตง แฟนหมดเงินเป็นแสน
ทางนี้เนี่ยเดินเดินทางนี้
บรรยากาศ เฮ้ย <laughs> เขาให้เอาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะคะ ใครที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมา
อืม
ตอนแรกว่าจะเอาอีบี้มาแหละ แต่ว่า กลัวมันตื่น มันไม่เหมือนหมา
อืม เป็นไงออกมากางเต็นท์เองโดยไม่ที่ โดยที่ไม่ได้เช่าเขา
ก็ดี แต่ว่า มันร้อนน่ะ ใครใจไม่นิ่งก็ แฟนนะต้องใจนิ่งๆนะ ถ้าใจไม่นิ่งนี่ก็มีด่ากันอยู่อะ ร้อน เขาร้อน
อืม
ฮ้อน ฮ้อน เหี่ยว <laughs> มาหมดอะนะเดี๋ยวแหละแดดร่มลมตกกว่านี้หน่อยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกัน ตรงทางนู้นก็จะมีอีกอืมทางนู้นเขาเรียกอะไรนะ
ลานกลางเต็นท์เหมือนกัน
เออเป็นลานกลางเต็นท์เหมือนกันแต่ว่าแบบของอีกที่หนึ่งอ่ะเขาก็แบบที่ติดแม่น้ำเนาะนู่นฝั่งนู้นก็เป็นอีกที่ฝั่งนู้นก็เป็นของอีกที่หนึ่งปะ
ไม่น่าไปด้วยกันข้ามไปได้
อืม
อืม
เหรอใช่เหรอใช่ของยายเภาเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมตรงนู้นก็มีอีกนะ
มันสวยมากเลยนะ
สวยสวย
ร่มรื่น
เฮ้ยตรงนู้นน่าเล่นนะอ้าวแล้วตรงนี้เขาไม่ให้กางเต็นท์เหรอ
น่าจะใช่ น่าจะเป็นจุดพักผ่อนเฉยๆหรือเปล่าหรืออีกเจ้านึงไม่รู้นะ
อืม ไม่รู้ล่ะ
ก็เดินข้ามกันมาได้
กูเดินมาแล้วล่ะอืมแต่ว่ามันมีรั้วน่าจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งอะแต่ก็แต่ก็มาแล้วอะเฮ้ยแต่ตรงนี้น่ากลัวค่ะตรงนี้ต้นไม้มันใหญ่อะ
ใช่ มันร่ม มันร่ม มันร่มมากอะ
มันน่ากลัวเกินมันล่มไปอะตรงนู้นก็จะนู่นทางต้นน้ำอะเขาจะมีเรือชูชีพนะเขาไม่ใช่เรือชูชีพอะเขาเรียกเรืออะไรเรือพายอะ
อืม
ล่องเหมือนล่องแก่งตามไม่นี่มาตามน้ำมาเออน้ำน้ำก็ไหลดีนะตรงนี้ปะวะเธอที่เขามาขี่เจ็ตสกีเล่นกันเนี่ย
ไม่ใช่เจ็ตสกีอะไรเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
มีแต่ล่องแพ
ไม่เคยดู YouTube ไงเขามีขี่เจ็ตสกีไปทางนี้แล้วงั้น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 อุ้ยแต่น้ำแรงเธอปลิวไปกับน้ำได้เลยเนี่ยอุ้ยเธอ <laughs> นู่นมาล่ะหินสามก้อนเห็นปะอะอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกอะไรสามพี่น้องอะไม่ใช่นะ
เจดีย์สามองค์
<laughs> เจดีย์สามองค์ไม่ใช่นะ
อืม
โอ้ย
น้ำแรงมาก
น้ำแรงอะเฮ้ยเธอตรงนู้นมันมีไอ้นี่ให้เล่นด้วย
เขาก็ล่องมาทางนี้แหละ
ใช่ไหมน่าเล่นอยู่นะ <coughs> เออถ้าเห็นไอไอเนี่ยต้อง sorry นะคะน่าจะเป็นอาการของลองโควิดมันหายแล้วแหละหมอให้ออกมาเที่ยวเล่นได้แล้วแต่ว่ามันมันครบแล้วอะกักตัวครบแล้วกินยาเรียบร้อยหายอะไรหมดแล้วแต่ว่ามันยังไออยู่แต่ว่าตรวจแล้วก็ไม่เจอนะไม่รู้ยังไงใครรู้ก็บอกด้วยนะคะว่าต้องทำยังไงหลังจากหายเป็นโควิดแล้วมันยังมีอาการเหลืออยู่นิดหน่อยอืมแล้วเขาก็จะมีร่องอย่างนี้นี่มาละร่องมา <coughs> มาตามแม่น้ำน่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่นะ
น่าสนุกเนาะ
เนี่ยน่าเล่นน้ำ
แต่น้ำมันแรงอะดิเธอจะกล้าเล่นเหรอ
ก็เธอเล่นด้วยอะ
ถ้าเราเล่นเราไปเล่นตรงนู้นโค้งหลังโค้งนู่นที่มันไม่ที่มันไม่แรงอะ
เออ เออ นี่ไงเราไหลไปตามมันเลยได้ไหม
ไม่ไหวไม่ไหวเราต้องใส่เสื้อชูชีพถ้างั้นอ่ะ
เหรอ
ใช่
นู่นเธอตรงนู้นเขามีไอ้นี่ให้เกาะเล่นด้วย
ใช่
แต่เราต้องเล่นตรงไหน
ตรงนี้เขาไม่น่าจะให้กางเต็นท์นะ
เราต้องเล่นตรงนู้นเหรอตรงที่ควายมันวิ่งอะนะ
ใช่ถ้าเราเล่นอยู่ควายลงมาจะหนีทันไหมน่ะ
<coughs> มันไม่กัดหรอกควายน่ะ มันแค่ดุบดวบดากแค่นั้นแหละ ให้ <laughs> กูถ่ายสองกล้องเลยวัน พาหมามาวิ่งเล่นอยากพาลูกบี้มาแต่ลูกบี้มันน่าจะกลัวคน เขาก็พากันมาเที่ยว พากันมาตรงนู้นก็เป็นที่ของเขาหมดเลยมั้ง
ไม่น่าจะใช่นะเขามีเขตกั้นอยู่
ไปเถอะไปปิดคลิปไปไปเล่นน้ำดีกว่าเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะ
ไปเราไปเตรียมตัวเล่นน้ำกัน
เอาอยากจะแบบว่า อ่าเดินไปทีละบ้านนะทีละแคมป์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไปขอแบบรีวิวข้าวของเครื่องใช้ของเขาอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเกรงใจแต่ละคนนะมาเต็มกว่าเราอีกนะ
อืม
เออของเรายังว่ามาน้อยโอ้ของเขานี่ทำเป็นเซตเลยนะจ๊ะมีแบบปิ้งย่างแล้วก็แบบมีต่อมาเป็นเครื่องครัวด้วยนะ
อยากได้ไหมล่ะ
ไม่เอาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอพามาบ่อยกูร้อน
เอาก็เลือกไปที่เย็นๆเนี่ยอย่างเช่น ทางภูทับเบิกนู่นทางเหนือบ้าง
เออ ภูทับเบิกภูทับเบิกน่าสนใจค่ะเพราะว่า เอ้ย
ทางนี้มันไม่เห็นมันมืดเลย
ภูทับเบิกอะน่าสนใจเพราะว่าเคยไปครั้งหนึ่งแบบว่าไปแคมปิ้งนี่แหละแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้อารมณ์แบบตั้งใจไปอะเหมือนแบบไปเที่ยวแล้วก็ไปเช่าเต็นท์เขาเฉยๆเพราะว่า อยู่ค้างคืนนึงอะไรอย่างงี้
ตอนนั้นเราไป
แต่ตอนนั้นเราตอนนั้นเราไปมอไซค์แล้วก็ไปเดือนเดือนไหนนะเดือน
มอไซค์ เดือนมีนา
เออแต่ว่ามันก็ยังเย็นอยู่นะทุกคน
ใช่อันนี้ก็เดือนมีนาเหมือนกัน
แล้วก็คิดถึงที่สุดของมันคืออะไรรู้ป่ะภูทับเบิกอะ
อ่า
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่คือแบบจึ้งมากลูกใหญ่อะใหญ่มากใหญ่ไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนที่มาขายตามตลาดให้เรากินอะมันลูกใหญ่ๆอะแล้วก็แบบ นี่ก็ไม่ได้แบบล้างเลยนะ ขี่รถไปกินไปขี่รถไปกินไป
อืม
ก็ยังฝันว่าอยากจะไปอยู่นะแต่ว่า คนขับบอกว่าไกล ไว้โอกาสหน้าว่าอย่างเงี้ย โอกาสหน้าก็ได้
ยัง ยังไม่มีโอกาสไปดีกว่า
<coughs> มันต้องใช้เวลาด้วยแหละ มันมันต้องใช้เวลาค่อนข้างหลายวัน เดี๋ยวไปเล่นน้ำดีกว่านะไปเล่นน้ำอยากเล่นน้ำละ
ไป ไปไป ลงครับ อุ้ย
เย็นนะ
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ลงไปก่อน เยอะเธออยู่ตรงนี้แหละ
ครับ ยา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 ยอยากลองถึงถึงว่า
ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วนะตอนนี้
น่าจะสี่ห้าโมงมา ไอ
เออน้ำมันเย็นเย็น กว่าที่คิดนะ
เย็นมากเลย
อืม
ว้ายว้าย
ไม่มีใครเอาไอ้บาสกลับแล้ว
ว้าย <laughs> มันไป มันลอยตามน้ำแล้วเนี่ย
อ่า นี่ถ้างัวมานี่เราหนีไม่ทันเลยนะ
มันไม่มันไม่กัด เย็นจัง
ไปนั่งกับโขดหินนู่นไหม
เออ
หรือจะไปนั่งฝั่งนู้นน่ะ
นั่นนะ
นั่งฝั่งนู้นไหม
ไหน
ฝั่งนู้นก็นั่งได้
เฮ้ยฝั่งหนูจะไปได้หรอมัน
ไปได้ก็ผ่านตรงกลางไปนี่ไงหรือมันลึก
มันไม่น่าลึกหรอกแต่ว่ามันจะ แต่ว่ามันจะแรงอะมันจะไปได้ไหมนู่นน่ะ
ไปได้ไปกลับไม่ได้ดิ ฝั่งนู้นเขาวิวร้อยล้าน
เอออยากลองไปฝั่งนั้นอ่ะ
ของเรา ของเราฝั่งนี้นะ
อยากลองไปฝั่งนั้นด้วย
<laughs>
อย่าพามุดนะอย่าผมเปียก
อุ้ย
เร็วเร็วอ้วนอ้วน อ้วน อ้วนกูยืนไม่ได้
กดวะ เกาะไว้สิ
<laughs> อ้วนเท้าขึ้นหน่อย
อ่า <laughs>
<laughs>
อันนี้แหละมัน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 ตื้นมันก็ตื้นเลยนะ
แต่มันลึกมันก็ขาไม่ถึงเลยอะ
ไปดูลองไปตรงแรงๆหน่อยกันดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
แรงไหม
แรงแรง
เอาเปียกไหม
เอออ่ะ เนี่ยพอตื้นมันก็ตื้นเลยไง
เอออันเนี้ยตื้น
<laughs>
<laughs>
สนุกไหม เดี๋ยววันหลังพาไปอีก คราวหลังจะพาไปแบบว่า หนาวๆเลย
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
คราวหลังจะพาไปหนาวๆเลย
หนาวหนาวไหนอะ
นู่นแหละ อุ๋ง ปางอุ๋ง
ฮะ
ปางอุ๋งน่าน
น่านเลยเหรอ
น่าน ปะ แต่เล่นเยอะเดี๋ยวเป็นไข้ไม่เอา
เป็นมาแล้ว
แบตจะหมดแล้วเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปครับเดี๋ยวเราไป เตรียมตัว อาบน้ำ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเชฟมือหนึ่ง
ก็เธอแล้วเราจะอาบน้ำยังไง
ไปอาบที่ ห้องอาบน้ำเขามีห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวอาบน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเชฟ กระทะแตก เชฟครกแตกดีกว่า กำลังสรรเมนูอะไรให้เรากิน
เป็นโคลนเล็กโคลนแตก
เอ้ย ไป อ่ ไม่ได้พากหรอกมั้ง ตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ทำน้ำพริกก่อน ทำน้ำพริก
โอ้
น้ำพริก โอ้ยดูดิมันไม่แหลก
ทำไมมันถึงไม่แหลก ต้องออกแรงหรือเปล่า
มันไม่มีแรง
ทำอะไรมาไม่มีแรง
<coughs> ไม่สบาย
<coughs> ตอนนี้แม่ครัวของเราก็ กำลังจะ ทำกับข้าวนะ เธอเขามีหมูกระทะด้วยอ่ะ ดูดิ
นั่นแหละ ถึงถามไงจะเอาเพิ่มไหม
แต่ของเราแต่ของเราก็ขนขนมาเยอะเหมือนกันนะ
ถึงถามไงว่าจะเอาเพิ่มไหม
ไม่เอาดีกว่า โอเคเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้แม่ครัวเขาทำกับข้าวอย่างนี้เพลินๆ ตอนนี้เชฟวิก็ กำลังใส่เต็มข้อ โอ้โห เมนูโปรดนะ
เมนูโปรด ดึกแล้ว อาหารครบ หกหมู่นะจ๊ะ หมู่ที่หกที่เพิ่มขึ้นมาคือ เบียร์ มันคืออาหารประเภทหนึ่ง เออ ชัยรัตน์ เมื่อกี้ย่างหมูไปแล้ว แล้วชัยรัตน์ก็มา กิน หมึกกรอบต่อ แล้วก็กุ้งย่าง วันนี้อิ่มจังเลย
คุย
ง่วงแล้ว วิชูง่วงแล้ว อยากนอน <coughs> เดี๋ยวนอนก่อน เดี๋ยวค่อยตื่นมากินใหม่
บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ
ไม่เย็นน่ะ
เย็น เริ่มมีน้ำค้างแล้วเนี่ย รู้สึกอะ
บอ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 
มันสัมผัสได้ว่าเริ่มมีน้ำค้าง จมูกเขามันชื้นขึ้นไง
บอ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 
ก็อิ่มกันละ สำหรับทริปนี้ เหมือนว่าเราไม่ได้มาพักผ่อน เหมือนมาพักผ่อน ต่างจังหวัดอะ
อืม
มันไม่ได้มาพักผ่อนหรอก มันก็ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะ แต่เราเหมือนว่ามาเราแบบ คลายผ่อนคลายอะ ผ่อนคลายสมองอะ เหมือนคลายความเครียดอะ
เครียดดิ อยู่ในห้องตั้งกี่วัน อยู่เฉย
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานต่อ นี่แหละครับชีวิตของมนุษย์ ถามว่าที่เนี่ยตอนกลางวันนะอย่างร้อนนะ
อืม
ดีตอนกลางคืนมันเย็นขึ้นมาหน่อย แต่น้ำน้ำเย็นมากเลยนะ
หึ
น้ำลำธารเนี่ย แก่งเนี่ย อันนี้คือสวนเนี่ย
แม่เธอถามว่าเที่ยวไหนกัน
นครนายก สวนนี่ก็คือ
อืมเขา เขาถามในโพสต์เธอแม่
ลาน ลานกลางเต็นท์ สวนยายเภานะครับ ที่นครนายก
เธอแม่เธออะ เม้น
เธอก็ตอบไปเลย นครนายก นี่ก็คือลานกลางเต็นท์
แม่ก็คงแบบว่า
สวนยายเภา ค่ากางเต็นท์ก็หัวละ สองร้อยบาท มีน้ำ ห้องน้ำ ไฟให้นะ แล้วก็เขาห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่วัดสูงๆอ่ะ อย่างพัดลมนี้ได้ ถ้าไม่มีมาก็มีเช่า ห้าสิบบาท หม้อแต่หม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาห้าม แอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยไม่ได้ฮะ